โครงการสร้าง Active Citizen Group เพื่อเป็นกลไกในการปกป้องคุ้มครองทางสังคม
โครงการสร้าง Active Citizen Group เพื่อเป็นกลไกในการปกป้องคุ้มครองทางสังคม ให้กับเด็กและเยาวชนภาคใต้
ให้กับเด็กและเยาวชนภาคใต้
พฤติกรรมการใช้ชีวิตของวัยรุ่น สามารถจำแนกตามปัญหาออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆ คือ 1. เกิดจากความยากจนและด้อยโอกาส 2. เกิดจากพฤติกรรมความเบี่ยงเบนอันเนื่องจากสังคม จากเทคโนโลยีและจากการเลี้ยงดู ปัจจัยที่ส่งผลต่อพฤติกรรมดังกล่าวนำมาสู่การตั้งคำถามว่า เด็กมีใครเป็นเจ้าของ เจ้าภาพที่จะพัฒนาเด็กให้เติบโตอย่างมีคุณภาพ ไม่มีอยู่ในระบบโครงสร้างกลไกปกป้องคุ้มครองเด็กอย่างแท้จริง คำถามถัดมาคือ ทัศนคติที่คนส่วนใหญ่มองเด็กที่เป็นปัญหา มักจะมองไปในทางลบ เด็กมักจะถูกมองเป็นผู้ร้ายในสังคม ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเด็กไม่รับรู้ว่าเด็กมีสิทธิอะไรบ้าง และควรจะปกป้องเด็กอย่างไร หากเมื่อมีปัญหากลับเอาแต่ลงโทษ คำถามต่อมาคือ ระบบการศึกษาของครอบครัวที่พ่อแม่ขาดการศึกษาที่ดี ขาดการศึกษาที่เป็นระบบ เป็นวงจรการเรียนรู้วงจรครอบครัวที่ไม่มีโอกาสในการยกระดับทำให้เด็กไม่สามารถเข้าถึงการใช้ชีวิตการคิดการออกแบบชีวิตของตัวเองได้ส่งผลต่อคุณภาพ คำถามต่อมาคือ ระบบนิเวศรอบตัวเด็กในปัจจุบันล้วนเป็นนิเวศที่มีปัจจัยเสี่ยง เช่น เหล้า บุหรี่ ยาเสพติด การพนัน ความปลอดภัย ในที่นี้ยังหมายรวมถึงนิเวศที่เป็นโซเชียลมีเดียของเด็กๆด้วย
การสร้าง Active Citizen Group ในชุมชนเพื่อปกป้องเด็กและเยาวชน ก็จะมียุทธวิธีการค้นหา Active Citizen Group เพื่อฝึกตนเองในการเป็นโค้ชการทำงานกับเยาวชน การสร้างกลไกการปกป้องคุ้มครองทางสังคมแก่เด็ก กระบวนการพัฒนาทักษะโค้ชในการลดนักสูบหน้าใหม่ พัฒนาครอบครัวต้นแบบในการปกป้องคุ้มครองเด็ก วัตถุประสงค์ของโครงการเพื่อพัฒนากลุ่มพลเมืองตื่นรู้ Active Citizen Group ที่เป็นต้นแบบที่มีทักษะในการสร้างการเรียนรู้ต่อเด็กและเยาวชน เพื่อสร้างกลไกการเฝ้าระวัง การป้องกัน นักดื่มและนักสูบหน้าใหม่ในชุมชน เพื่อพัฒนากระบวนการทำงานและแผนปฏิบัติการร่วมกันของกลไกระดับชุมชนท้องถิ่นในพื้นที่เป้าหมายอย่างน้อยจังหวัดละ 2 ตำบล ระยะเวลา 3 ปี ผลผลิต กลุ่มพลเมืองตื่นรู้ Active Citizen ในพื้นที่ 6 พื้นที่ 3 จังหวัด กลุ่มพลเมืองตื่นรู้เป็นแกนนำในการจัดกิจกรรมกับเด็กและกลุ่มเป้าหมายได้ ผลลัพธ์ที่สำคัญที่จะเกิดขึ้นกับโครงการ การขยายรูปแบบการสร้างกลุ่มพี่เลี้ยงพลเมืองตื่นรู้ เกิดกลไกการปกป้องคุ้มครองเด็กในชุมชน ชุมชนปรับทัศนคติและพฤติกรรมที่มีต่อเด็ก ความสามารถในการสร้างกลไกการปกป้องคุ้มครองเด็กและชุมชนในท้องถิ่น ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับโครงการ ครอบครัวต้นแบบที่มีรูปแบบที่แตกต่างกัน ครอบครัวและชุมชนเห็นคุณค่าให้ความสำคัญกับเด็กเยาวชน และสร้างความร่วมมือในการพัฒนาและปกป้องคุ้มครองเด็กและเยาวชน การขยายผลต่อยอดในพื้นที่อื่นๆต่อไป